อืมครับ เป็นไงครับเคลียร์กันได้บ่ครับ
ก็ เหตุมันก็แค่ บ่รุนแรงหรอกครับแค่เข้าใจผิดกันก็เกี่ยวกับ
ครับ
นี่ล่ะของมึนเมานี่ล่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ ควบคุมสถานการณ์ได้อยู่ครับเพราะว่า
อืม
ชุด รักษาความปลอดภัยก็หลายครับ
ครับ
ก็ได้ แค่นิดๆหน่อยๆก็แยกกันออก
อืม ครับ
บ่มีที่รุนแรงครับผม
บ่มีการใช้อาวุธเนาะ
บ่ครับ
ครับผม ที่เห็นในคลิปก็คือว่าต่างฝ่ายต่างเมา
ครับ
อืม ครับ แล้วก็เห็นว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนำบ่ครับ
ก็ ในหมู่บ้านนี่ล่ะเด็กน้อยใน
เคียงนี่ล่ะค่ะ
ในบ้านแล้วก็บ้านใกล้เคียงกัน
อืม ครับ มาตรการ มาตรการของการจัดงานต่อไปเราสิเฮ็ดจั่งใดครับท่านผู้ใหญ่บ้านครับ
ก็คงประชุมวางแผนกันใหม่ครับเพื่อให้มัน รัดกุมกว่านี้แล้วก็บ่อยากกะ วอนอยากวอนอยู่ดอกกับวัยรุ่นซุมื้อนี้ เกี่ยวกับเรื่องเพราะว่าทางอื่นเขาพัฒนาไป ทางเรานี่อยาก อยากมีจั่งซี้ล่ะครับ
เสียชื่อหมู่บ้านนะครับเนาะ
ครับผม
ฝากถึงเด็กวัยรุ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ให้คิดนะดีๆก่อน
ครับ
ครับผมครับ
เป็น หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ
ครับ
ที่ในงานบุญประเพณีครั้งนี้ก็ ถือว่ามีเล็กๆน้อยๆกันครับ เรื่องความมึนเมานี่นะครับ
ครับ มื้อนี้ก็ได้นัดเขามาไกล่เกลี่ยกัน
ก็ ครับก็ได้นัดมาไกล่เกลี่ยกันครับทางนั้น คู่กรณีก็นัดมาไกล่เกลี่ยกันให้ มันเรียบร้อยครับตกลง
ฝากถึงวัยรุ่นนะครับ การใช้อารมณ์
ก็ฝากถึงวัยรุ่นนะครับ สมัยนี้มันก็ มีความรุนแรงกัน ขึ้นจักหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ฝากให้ลดลดลงจักหน่อยนะครับ ก่อนวัยรุ่นนะครับก็ เห็นอกเห็นใจพ่อแม่บ้างครับก่อนกระทำนะครับ
โอเคครับ